สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าเด็กหญิงสิตานันท์ ว่านกะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง โรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ บิดาชื่อนายธนนันท์ ว่านกะ อายุ สี่สิบสอง ปี อาชีพพนักงานบริษัท มารดาชื่อนางประดับเรือน ว่านกะ อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นแม่บ้าน มีพี่น้องสองคน ข้าพเจ้าเป็นคนเล็ก ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับหก ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ข้าพเจ้าเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน มีผลการเรียนดีมาโดยตลอด ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ มีผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว เป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่าย สามารถร่วมกิจกรรมของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียน มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ใช้จ่ายอย่างประหยัด และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนเสมอ ข้าพเจ้ามีความกตัญญูรู้คุณต่อคุณครูบิดาและมารดา เมื่อข้าพเจ้าไปเที่ยวในวันหยุด บ่อยครั้งจะมีของที่ระลึกมาฝากคุณครูอยู่เสมอ และเมื่อถึงวันแม่และวันพ่อ ข้าพเจ้าจะมีพวงมาลัยหรือทำการ์ดมากราบคุณแม่และคุณพ่อเป็นประจำทุกปี และประพฤติตนเป็นเด็กดีไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเหนื่อยใจ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนโรงเรียนและเป็นตัวแทนจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมงานมหกรรมเครือข่าย เยาวชนแกนนำป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ณ จังหวัดชัยนาท จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้รับความรู้ในการประพฤติตนให้ห่างไกลยาเสพติด นำความรู้มาเผยแพร่ให้กับพี่ๆเพื่อนๆ ในโรงเรียนให้ห่างไกลยาเสพติด ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเข้ารับการอบรมและรับความรู้ในเรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพ โดยร่วมปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียนและชุมชน และร่วมอนุรักษ์แหล่งน้ำกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดปทุมธานี ได้โยน อี เอ็ม บอลลงแหล่งน้ำในชุมชน ข้าพเจ้าเข้าร่วมโครงการเด็กดีศรีตำบลของโรงเรียน โดยได้ทำสมาธิก่อนเรียนในแต่ละวิชา และร่วมสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำในโรงเรียนและก่อนนอน ผลงานดีเด่นของข้าพเจ้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพกราฟิกโดยโปรแกรมเพนท์ในระดับจังหวัดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เป็นตัวแทนจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมการแข่งขันสร้างเว็บเพจประเภทเว็บอีดิเตอร์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver ในในงานมหกรรมเครือข่ายเยาวชนแกนนำป้องกัน และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ในพื้นที่ภาคที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง ในการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประ ประเภทเว็บอีดิเตอร์ ด้วยโปรแกรม Dreamweaver ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดระยอง ข้าพเจ้าขอแสดงความสามารถพิเศษ ด้านคอมพิวเตอร์ โดยวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint และสร้างเว็บเพจหัวข้อยาเสพติดให้โทษ ขอขอบพระคุณค่ะ